สวัสดีครับสวัสดีสวนรวมเครื่องเสียงก้างแจ้งนะครับสวัสดี f c แล้วก็ทางช่อง u t u b e นะครับวันนี้นะครับเรื่องพาวเวอร์นะครับวันนี้ก็ยังไม่ทันรีวิวนะครับก็ยังเหลือเป็นตับนะครับเนี่ยประมาณเกือบร้อยกว่าตัวนะครับมาชมได้นะครับสินค้าที่ผมยังไม่ทันรีวิวนะครับมีหลายตัวนะครับเนี่ย ดอกลำพงนะครับ15 18นิ้วหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับทุก้ามาสอบถามได้นะครับมันจะเป็นโครงปั้มโครงหรอนะครับวันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับดอกซาร์เรนเจอร์นะครับ650นะครับ C นะครับดอกซาร์เรนเจอร์นะครับ650นะครับซีสิบแปดนะครับ2 1,200วัตต์นะครับมีทั้งหมดอยู่2 2 4 6 8 10 12มีอยู่ทั้งหมดอยู่16ดอกนะครับ เข้ามาสินค้าของวันที่17นะครับสภาพ98%เปอร์เซ็นต์นะครับลูกค้าซื้อมาใช้งานไม่กี่งานนะครับดอกตัวนี้ก็มือหนึ่งก็ประมาณ4,500บาทนะครับมือหนึ่งนะครับอยู่ที่4,500บาทนะครับมือสองนะครับขายในราคาอยู่ที่3,000บาทนะครับเอาไปเลยนะครับลดราคาไป1,500บาทนะครับคุ้มราคาแน่นอนนะครับ กล่องครบนะครับบางกล่องก็ไม่ครบนะครับบางกล่องก็ไม่มีนะครับเพราะลูกค้าบางทีก็ไม่ได้เก็บกล่องไว้นะครับสภาพสวยงามมากนะครับสภาพสวยงามมากราคาอยู่ที่สามพันบาทนะครับราคาอยู่ที่ดอกละสามพันบาทนะครับมีทั้งหมดอยู่สิบแปดดอกไอสิบหกดอกนะครับขออภัยนะครับสิบหกดอกแล้วก็สภาพสวยๆนะครับมาชมได้สินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีคลองสามคลองหลวงนะครับมาดูหน้าดอกนะครับ นี่ครับตูดดอกนะครับ1,200วัตต์นะครับที่8โอห์มนะครับโอ้ PA นะครับ PA เอแท้นะครับเนี่ยหน้าดอกโค้งอะไรนะครับยังไม่มีรอยนะครับสภาพยังสวยงามนะครับนี่ครับ98%นะครับนี่ครับเอามาโชว์สองดอกนะครับเนี่ยมีทั้งหมดอยู่16ดอกนะครับมาชมได้นะครับที่ร้านนรันศักดิ์นะครับหรือส่งให้ส่งก็ได้เช่นกันนะครับดอกละ3,000บาทนะครับดอกละ3,000บาทนะครับเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับนี่ครับตานี่ครับ มาดูหน้าดอกนะครับสไปเดอร์นะครับนี่ครับสไปเดอร์นะครับเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับดอกไม่เคยซ่อมนะครับสภาพ98%้นี่ครับหูนะครับนี่ครับขอบยางนะครับนี่ครับขอบขอบหน้าดอกยังไม่มีฝุ่นยังไม่มีอะไรเลยนะครับไม่ใช่ว่าดอกซ่อมมานะครับนี่คดอกซื้อมาไม่ได้ทําอะไรนะครับฝุ่นแทบหน้าดอกยังไม่มีนะครับดูดิครับพวกยางไอ้น้ำยาน้ําอะไรขอบ วยหมวกยังอ้สะท้อนแสงอยู่นะครับนี่ครับสวยนะครับในสภาพดอกยังกับมือหนึ่งนะครับอ่าสินค้ามือสองแต่ได้ราคาลดไปยังกะสินค้ามือสองนะครับแต่ราคาอ่าสภาพมือหนึ่งนะครับแต่ราคามือสองนะครับนี่ครับยังกัได้มือหนึ่งไปนะครับสวยงามมากนะครับดอกละสามพันบาทนะครับมาชมได้ที่ร้านนรันศักนะครับหรือมีตัวไหนนะครับ ที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีอ่ารุ่นนี้มีทั้งหมดอยู่16ดอกนะครับรุ่นนี้มีทั้งหมดอยู่16ดอกที่ร้านนันสักนะครับผ่านมาก็ยืาลืมแวะเข้ามาชมได้นะครับอ่ามันจะเป็นดอกลําโพงต่างๆนานานะครับก็มาชมได้นะครับครับสวยนะครับดอกก็เลยว่าสวยนะครับสวยจริงๆนะครับลูกค้าซื้อไปนะครับคุ้มราคาแน่นอนดีอ่าก็ซัพพอร์ตนะครับเงินซัพพอร์ตตังลูกค้าได้นะครับก็ใน อดอกละพันห้านะครับคู่นึงก็สามพันแล้วนะครับซัพพอร์ตซื้อดอกได้อีกหนึ่งดอกนะครับซื้อสองดอกได้ฟรีหนึ่งดอกนะครับแต่สภาพสวยนะครับก็ลูกค้าก็จะได้ซัพพอร์ตตั้งไปซื้ออย่างอื่นหรือจะซื้อดอกเพิ่มก็ได้นะครับเมื่อหนึ่งก็อ่าสี่พันห้าร้อยบาทนะครับเช็คราคาได้เลยนะครับอ่าสี่พันห้าร้อยบาทนะครับเช็คราคาได้นะครับ เดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้สินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับเบอร์โทรติดต่อ0837398945นะครับ0837398945นะครับตัวนี้รุ่น2,000ห่อวัตต์นะครับ1,200วัตต์นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับก็ฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมีสินค้าตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานยกมาคุยกันได้นะครับชอบตัวไหนอยากได้ตัวไหนเอามาเทิร์นได้นะครับ เป็นตัวอื่นอัปเกรดอัพสินค้าได้นะครับมันจะเป็นดอกซ่อมดอกเดิมเอามาขายได้นะครับผมก็จะมาขายตามสภาพนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับก็ไปเจอกันในคลิปหน้านะครับดอกละ3,000บาทนะครับสินค้าต่างๆนานาดอกลําโพงนะครับมีให้ชมเยอะแยะมันจะเป็นโครงปั๊มโพงหลอดอก10นิ้ว8นิ้ว15นิ้วนะครับก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับมันจะเป็น ทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับมือหนึ่งก็ต้องสั่งบางตัวก็ไม่มีนะครับมาสต็อกที่ร้านก็สั่งได้นะครับสั่งให้ได้นะครับก็มาชมได้นะครับดอกลำโพง 18- 15นิ้วนะครับเรื่องลำโพงวอยนะครับก็ยังมียังทยอยให้ลูกค้านะครับนี่ครับ นครับโซนก็จะเป็นของของเมื่อหนึ่งนะครับของเมื่อหนึ่งผมแทบไม่มีเวลามารีวิวให้ลูกค้าได้ชมเลยนะครับก็จะเป็นตู้12ตู้แหลมดอกแหลม void 750นะครับอ่ามิกเล็กๆ2,004 2,005นะครับพวกนี้นะครับโอ้โหก็ยังเหลือเยอะนะครับดูนะครับเหลือเยอะจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าอะไรนะครับผมก็อยากรีวิวให้ลูกค้ามาชมอยู่นะครับนี่ครับพวกนี้ก็จะเอาพวกอ่าสินค้าที่มันอยู่ช่องนี้นะครับที่ลูกค้ามารับพวกเมกาเทคนะครับอ่า ไอคิวต่างๆพาวเวอร์ Power ก็เอามาเติมนะครับสายสัญญาณอุปกรณ์ต่างๆโอ้โหเยอะนะครับผมก็ยังไม่ทันมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมอยู่ต่างจังหวัดนะครับบางพี่พี่ๆบางท่านที่มาแล้วนะครับที่มา,นาหน้าร้านก็ได้เห็นสินค้านะครับบางท่านที่อยู่บางพี่ๆนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่อยู่เป็นพระอาจารย์นะครับที่อยู่วัดนะครับก็ไม่สะดวกมานะครับก็ บางทีก็สั่งออนไลน์นะครับทางพระอาจารย์นะครับก็สั่งผมเยอะนะครับหลายวัดนะครับหลายจังหวัดนะครับที่เข้าโทรเข้ามาเอา power กับผมนะครับก็สินค้าต่างๆนานานะครับก็จากให้รีวิวนะครับพวกสายเส้นนี่ครับสายไฟนะครับก็มีนะครับสายไฟสายลําโพงนะครับ2องคูณสองจุดห้าสองคูณหนึ่งจุดห้านะครับสี่คูณสองจุดห้าสี่คูณหนึ่งจุดห้านะครับมีนะครับผมก็ยังไม่ทันรีวิวนะครับนะครับแรก ไม่ร้อยนะครับนี่ครับดอกลำโพงนะครับนี่ครับสายสัญญาณต่างๆนานานะครับของดีนะครับมีนะครับนี่ครับพวกหัวสเปคอนนะครับต่างๆนานานะครับผมก็ยังไม่ทันรีวิวนะครับขาดบกพ่องตัวไหนนะครับที่ผมยังไม่ทันรีวิวก็กราบนะครับก็ขออภัยจริงๆนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับขาดเหลือตัวไหนที่ยังไม่ทันรีวิวนะครับนี่ครับเอเยอะนะครับนี่ครับ ปองดอกแหลมนะครับ750 void network คอมนะครับดอกกิฟตมิกนะครับโบนับเหลือยังเหลือเป็นตับนะครับนี่พาวเวอร์ชุดนี้ก็ผมก็ยังรีวิวยังไม่หมดนะครับนี่ครับตัวนี้ก็มาใหม่นะครับ5,500บาทนะครับนี่จะจองได้นะครับใครที่เห็นคลิปนี้รีบเลยนะครับมาแล้วนะครับ5,500บาทนะครับใครที ma, ่ยังไม่จองยังไม่ทันดูคลิปอ่ยังไม่ทันตัดคลิปไปดูเลยนะครับ5,500บาทนะครับพาวเวอร์ผมยังเป็นตับนะครับนี่ครับ บานนะครับนี่ครับพวกคอสอิคิวนะครับเอฟเฟกผมคนเดียวนะครับพูดง่ายผมคนเดียวนะครับทั้งแพ็คทั้งส่งรับสายลูกค้านะครับบางพี่นะครับที่มาร้านผมเห็นแน่นอนนะครับผมคนเดียวนะครับตั้งหลานนะครับวุ่นแน่นอนนะครับเข้าใจแน่นอนนะครับลูกค้าที่มาร้านผมนะครับผมคนเดียวนะครับก็โทกเข้ามาสอบถามได้นะครับรากละสามพันสินค้าต่างๆนานาแหลกคมแพลกนะครับนะครับพวกนี้จะเป็นสายทับนะครับผมยังไม่ทันรีวิวนะครับ จุดใจนะครับ FELIPE รับรองว่าลูกค้าจุดใจแน่นอนนะครับแปดพันไอนะครับเก้าึนึ่สองนะครับเป็นตับนะครับนี่ครับยังไม่ทันรีวิวนะครับยังให้ผมก็จะระบายพวกนี่ครับดอกลำพวงไว้ก่อนนะครับสนใจตัวไหนก็มาชมได้นะครับเป็นทีละเคสทีละเคสไปนะครับลูกค้าจะไม่ได้สับสนนะครับก็ไ้เจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก yeah. ็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาอนดหนุนนะครับปีใหม่แล้วก็ขอให้พี่ๆทุกท่านอย่า เจ็บอย่าจนนะครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับผ่านช่วงโควิดไปให้ได้นะครับก็ไว้เจอนะครับกันคลิปหน้านะครับของวันที่18พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ขอนําจบคลิปของวันที่17ยามดึกๆนะครับประมาณ5้าทุ่มหกทุ่มนะครับที่ยังไม่นอนนะครับก็ไว้เจอนีกคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผ่านมาก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมได้อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับก็ไว้เจอนีกคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับุดหนุนได้หลายพี่ๆทุกท่านนะครับก็ไม่มีคําว่าอะไรนะครับก็มีแต่คาว่าขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆนะครับจากใจนะครับที่เข้ามาอุดหนุนทางร้านนะครับถ้าไม่มีลูกค้านะครับมาอุดหนุนนะครับมาเข้ามาชมนะครับไม่อุดหนุนก็ไม่มีถึงวันนี้นะครับแตาไม่มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะครับมาอันนี้นะครับบางได้นะครับที่โทรมาผมอาจจะเสียงแรงนะครับไม่ใช่ว่าเสียงแรงนะครับผมพูด แรงอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าพูดคำพูดแรงนะครับคือเสียงดังอยู่แล้วพูดง่ายนะครับเสียงดังก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะร้านผมนะครับอยู่ใกล้ถนนนะครับบางทีผมไม่ได้ยินผมก็จะพูดแรงสวัสดีครับครับผมมีตัวไหนบ้างนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็เสียงแรงนิดนึงนะครับก็ขออภัยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับผมพูดอย่างนี้อยู่แล้วนะครับกลางคืนมานะครับนี่ครับเหมือนอย่างนี้ก็เสียงเงียบลด ลางไม่ค่อยผ่านไม่มีผมก็จะพูดเบานะครับกลางวันมานะครับไม่มีหรอกครับนี่จะเสียงอย่างนี้นะครับไม่มีแน่นอนผมไม่เคยว่าจะมารีวิวไอ้พวกคอร์สอีคิวนะครับที่หน้าร้านนะครับรีวิวไม่ได้นะครับเสียงดังมากนะครับติดถนนเลยนะครับห่างประมาณกี่เมตรนะครับ10เมตรนะครับติดถนนคลองหลวงใหญ่นะครับก็จะเสียงดังผมก็จะอยู่หน้าร้านนะครับลูกค้ามาบางทีโทรมานะครับผมไม่ได้ยินผมก็ต้องไอ้เสียงดังนิดนึงนะครับก็ไม่ถงใจนะครับคุยกันได้นะครับผม อ่ไม่ใช่ไอคนพูดแรงนะครับไม่ต้องตกใจนะครับสวัสดีครับนะครับอย่างนี้ก็เสียงดังนิดนึงนะครับก็ขออภัยนะครับเหมือนอย่างนี้ก็โทรมาก็ไม่ได้เสียงแรงนะครับเพราะไม่มีเสียงอะไรเลยครับเงียบมีแต่ผมคนเดียวนะครับนี่ครับรถก็ไม่มีนะครับนเงียบไม่มีเสียงรถแล้วนะครับนี่ครับก็จะพูดเบานิดนึงนะครับก็ขออภัยนะครับถ้าไม่มีลูกค้าวันนี้ก็ไม่มีผมนะครับก็ไม่มีร้านนรัสกแน่นอนนะครับ บอกไว้เลยนะครับลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาหนุนก็ขอบคุณทุกท่านนะครับบางทีมานะครับผมก็ไม่บางทีการบริการก็จะไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับเพราะผมคนเดียวนะครับโดดหน้าโดดหลังนะครับก็ขออภัยลูกค้านะครับเดี๋ยวผมก็จะปรับนะครับถ้าเศรษฐกิจดีนะครับก็อาจจะมีลูกน้องนะครับก็ขอนะครับการ รับไอ้มาในร้านลูกค้าที่เข้ามาชมนะครับโอ้ลิปยาวนะครับสิบเอ็ดคลิปแล้วสิบเอ็ดนาทีนะครับไอ้รีวิวดอกลำโพงอ่าพันสองนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับไม่มีอะไรนะครับก็ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาอุดหนุนโอ้หลายหลายนะครับวันต่อวันนะครับลูกค้ามาอุดหนุนที่ผมไม่ได้รีวิวนะครับลงหน้าเฟซลงช่อง YouTube ว่าลูกค้ามาอุดหนุนนะครับมานะครับมาพี่ๆทุกท่านทางช่อง YouTube มาหลายพี่นะครับมาหลายจังหวัดนะครับมาหลายภาคนะครับก็ ติดตามทางช่อง u t u b e อ่าพี่ๆว่าอย่างนี้ก็ขอบคุณนะครับจริงๆจ,จากใจนะครับบางทีผมก็ไม่ได้รีวิวให้ลูกค้าที่มานะครับไม่ได้ว่าอ่ลูกค้ามามารีวิวสินค้านะครับบางทีนะครับไม่ได้มาปิดการขายให้ลูกค้านะครับอ่าบางทีลูกค้าอยากถ่ายรูปนะครับ บางผมก็ไม่ได้สะดวกถ่ายนะครับก็ขอให้เรื่องนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม12นาทีแล้วนะครับดอกละ3,000บาทนะครับสินค้าต่างๆนานาก็มาชมได้นะครับดอกลำโพงพาวเวอร์ต่างๆนานานะครับเบอร์โทรติดต่อ083 739 8945นะครับ083 739 8945นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสินค้ามือหนึ่งมือสองที่ร้านนรสัก็ก็พบกันวันที่18พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ